วันนี้ กกต.ขอบอก จะขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาอบต.ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ เมื่อท่านไปถึงหน่วยเลือกตั้ง ยื่นหลักฐานแสดงตนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ก่อนเข้าคูหา ท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้งจำนวนสองใบ ได้แก่ บัตรเลือกตั้งนายกอบต.สีแดง เลือกได้หมายเลขเดียว และบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.สีน้ำเงิน เลือกได้ไม่เกินจำนวนที่จะพึงมีในแต่ละเขตเลือกตั้ง หากประสงค์ที่จะไม่เลือกผู้สมัครใด ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครใด ทั้งนี้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำนักงานกกต.ได้มีมาตรการคัดกรอง โดยกำหนดจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต่อหน่วยให้น้อยลง เพื่อลดความแออัด ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่อสม.ทำหน้าที่คัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และจัดให้มีเจลแอลกอฮอล์สำหรับผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ล้างมือ และผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในหน่วยเลือกตั้ง อันหนึ่ง เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งจะทำความสะอาดอุปกรณ์ในหน่วยเลือกตั้งตามเวลาที่กำหนด กรณีพบว่าผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส จะแยกให้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนที่คูหาพิเศษ ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณหน่วยเลือกตั้งเดียวกัน ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิ์โปร่งใส ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ไปเลือกตั้งอบต.กันนะคะ และพบกับ กกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ